สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1one.asia ไปที่กัมพูชากันบ้าง ล่าสุดนายกฮุนเซนได้สั่งปราบปรามอย่างจริงจัง เกี่ยวกับการพนันที่ผิดกฎหมาย ลั่นจะไล่ออกผู้ว่าราชการจังหวัดและเจ้าหน้าที่ตำรวจหากไม่ดำเนินการ ชี้การพนันเหล่านี้ไม่ได้มีผลดีต่อเศรษฐกิจ แต่กลับชักนำให้คนที่ติดการพนัน ขายวัวขายควายและขายบ้าน เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ สำนักข่าวคาเมไทมส์รายงานเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2565 ว่า นายกฮุนเซนได้สั่งปราบปรามอย่างเข้มงวดเกี่ยวกับการระบาดของการพนันที่ผิดกฎหมายในกัมพูชา และเตือนถึงผลที่ตามมาสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง โดยนายกฮุนเซนระบุว่าตนเองออกคำสั่งนี้อย่างจริงจัง โปรดดำเนินการอย่างเด็ดขาดและทันเวลา และว่าจะไม่รีรอที่จะถอดถอนผู้ว่าราชการจังหวัดหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกระดับที่พบว่าไม่มีความรับผิดชอบ พร้อมย้ำว่าตนเองไม่สามารถทนต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดไร้การควบคุมของการพนันได้อีกต่อไป จึงต้องเข้มงวด และว่าการพนันเหล่านี้ไม่ได้มีผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศ แต่กลับชักนำให้คนที่ติดการพนันไปขายวัว ขายควายขายบ้าน เพราะการพนันนี้ นายกฮุนเซนยังเรียกร้องให้ธุรกิจต่างๆ เช่นร้านกาแฟ ร้านก๋วยเตี๋ยว และสถานที่ทุกแห่งที่อนุญาตให้มีการเล่นการพนัน ถอนตัวจากการพนันที่ผิดกฎหมาย หากไม่ต้องการปิดกิจการ และย้ำว่าคำสั่งนี้คือการนำความสุขมาสู่ประชาชน หลีกเลี่ยงขโมยและโจรในสังคมเนื่องจากการพนัน ในขณะที่นายศกพานปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้รับแต่งตั้งจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกัมพูชา เพื่อให้เร่งดำเนินการยุติการพนันผิดกฎหมายในประเทศกัมพูชา ครับกัมพูชามีชื่อเสียงในเรื่องของการพนันที่เสรี มีทั้งที่ถูกกฎหมาย และลักลอบเปิดแบบผิดกฎหมาย มีการตั้งคาสิโนถูกกฎหมาย หลายแห่งในหลายพื้นที่ เช่นกรุงพนมเปญ ปอยเปต หรือที่ซีอนุวิล โดยเฉพาะที่สีหนุวิล ทุนจีนตั้งเป้าหมาย ให้เมืองแห่งนี้กลายเป็นมาเก๊าแห่งอาเซียน แต่อย่างไรก็ตามผลของการเปิดกว้างดังกล่าว ก็ได้ก่อปัญหาให้กับสังคมกัมพูชาอย่างรุนแรงตามมา ทั้งการปล้นชิงทรัพย์สังหาร และการฆ่าตัวตายเนื่องจากการเป็นหนี้พนัน ดังนั้นจึงเป็นที่มาของนายกฮุนเซนที่ต้องลงมากำชับด้วยตนเอง แต่ก็คงไม่ง่าย เพราะสิ่งเหล่านี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมกัมพูชาไปแล้วครับ